ตรงกลางครับ
ตรงกลางครับมาจ้าเอ๋ไปครับหมูพีครับกดตัวแข็งหลบนูนูตามมาจะสามไอปะโปมาช่วยไม่ทันเฟิร์สวันเก็บครับและแทงครับราอุซินิงิครับไม่โดนเมื่อกี้เขากดแข็งเหมือนกันแล้วใช้ทันเดอร์เบิร์สเก็บสวนกลับไปครับเฟิร์สวันเก็บไอปอปโป
อ้าวเสียหลักครับ ปั๊บ โอ้ยฟ็อกเจ็บครับ
โอ้และยิงเฉียวไปครับจังหวะนี้ทำให้ดีฟอลครับยังรอดอยู่ดับเบิลทับเบิลไปแต่ดิสเกตหลบครับเอเลสครับแล้วเหลือ
ได้
เอ็น ที เอ็น ซี ตรงนี้ครับเฟิร์สวันยังรอดจากเงื้อมือของเขาและไอดีฟอลเอ็นยิงใส่และเป็นเก็บ
อุ้ย
double kill ไปฮะสวยๆไปเลยครับโอ้ไฟมาครับทักทายใส่โทนี่
อุ้ย เมื่อกี้นี่โคโนเบิร์ดเกือบตายแล้ว โอ้ปั๊บ
Eye of Ember double kill ครับไอปรอโปร
โอ้ โห มาแบบ double ครับผมโอ้ท่านผู้เจริญ
ตรงนี้ไม่รู้มีใครหรือเปล่า
อ้าวโดนหอกครับโดนหอกครับโอ้ไฟเจ็บนะครับรอบนี้สลิมแรงนะครับแรงครับแล้วแรงจริงครับใส่ในเข้ามาครับเราฟิกเข้าไปครับเอาแต่ไม่ถึงครับผมแล้วเอลคือออสมาจังหวะนี้ครับไอ้บัตโปครับพยายามเอาหน้ายัดใส่เดี๋ยวเสร็จแล้วกดแข็งไปซื้อเวลาเพื่อนล็อกซี่เก็บไปแล้วแล้วด้านหลังโทนี่ไปทุบใส่ดิฟ็อกเซนตายในจังหวะนี้ครับแล้วมีคนยิงฟรีเอเลสตอนนี้ยิงยับยับเลยครับด้านขวามีเฟิร์สวันอยู่ส่งแฮปปี้ครับไปยืนกัดไว้ตรงนี้ไปยืนชนไว้ก่อนชนไว้ก่อนไม่ให้กลับไม่ให้กลับแล้วมีโทนี่มาต่อและ
อ้า ว
เอ็น ที เอ็น ซี ครับแล้วก็แชทหนีไปแต่ว่าโดนลุมเข้ามาในจังหวะนี้แล้วเสียชีวิตลงไปเหลือสองคนเท่านั้นครับกับบุรีรัมย์สปอร์ตครับแต่ว่ายังไงฮะจะเอาป้อมต่อหรือว่าจะกอเซเยอร์หรือจะทำอย่างไรฮะ
เอามีสามด้านนะครับตอนนี้ต้องไปกันบนครับดันกลางนะและก็อสเลเยอร์อุ้ย
อ๋อเดี๋ยว โอ้โหแล้วคิปเบเกอร์มาฮะตรงนี้แต่ว่าเอาเอาเอา
แต่ โอ้ยกันป้อมครับ
โอ้โอ้โอ้จะแตกปะแตกบ้านบ้านวัด
อ้าวบ้านบ้านอ้าว ว้าว
วัด
เมื่อกี้มีเห็นมีคนไปกัน
โอ้ย เอ็ม วี พี คือคลิปเหรอฮะถามจริง